คิ้วโหงวเฮ้งต้องเรียนให้รู้ไม่ใช่ไปสักผิดผิดถูกถูกแล้วก็ต้องมาแก้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์นกแก้วเสกสวยนะคะ วันนี้มาเสกสวยในเรื่องของคิ้วสไลด์ฝั่งฝุ่นสไตล์วัยรุ่นกำลังนิยมกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องการสอนด้วยแล้วการสักด้วยนะคะ วันนี้ครูพี่เป๊กอยู่อาจารย์มา ห้า ปีแล้วค่ะในมือหนึ่งของโรงเรียนเลยนะคะ ตอนนี้ครูพี่เป๊กสอนนะคะสำหรับคิ้วสไลด์หรือฝั่งฝุ่นแบบนี้เนี่ยเราสอนปกติกี่วันคะคุณแม่
อ่าถ้าคนที่เป็นแล้วอะวันเดียวค่ะ
อ่าใช่ไหมใครมีพื้นฐานมาแล้วก็หนึ่งวันรู้เรื่องเลยถ้าไม่มีพื้นฐานเลยอยากเรียนคิ้วฝังฝุ่นวัยรุ่นทำยังไงคะคุณเป๊กกี่วันคะ
ค่ะค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ใช่ สองวันค่ะ
สองวันนะคะ
ค่ะ
เรียนสองวันกับครูเป๊กนะคะ เรียนแบบตัวตัว private ได้เลยนะคะ ส่วนการเรียนการสอนคือเราเรียนแบบจากประสบการณ์ตรงอ่ะทีนี้มาถามนักเรียนบ้างเรียนแล้วเป็นไงบ้างคะวันนี้
เอ่อเรียนกับครูเป็กได้ความรู้แล้วก็มีสนุกมากค่ะครูเป็กใจดีมากค่ะ
ใจดีใช่ไหมคะ
ใช่
พานักเรียนหัวเราะทั้งวันเลย
ใช่
นะแล้วส่วนหุ่นล่ะคะหุ่นเป็นไงบ้าง
ชอบค่ะดูเปลี่ยนลุคดูธรรมชาติค่ะ
เป็นธรรมชาติใช่ไหมคะนี่เป็นเป็นหุ่นรอบสองแล้วนะคะ
ใช่
สวยมากๆเพราะน้องเขาจะไม่มีคิ้วเลย พอมีคิ้วปุ๊บมีคนทักว่าไงคะ
สวยขึ้น
สวยขึ้น หน้าไบรท์ขึ้น เป็นคิ้วโงเ่เฮงปีกนกทองคำนะคะ ใครนะอยากใช้บริการนะ สักคิ้วกับครูเป๊กนะคะ ราคาไม่แพงมากมาย เราใช้สีมาจากอเมริกาเลยนะคะ ในการสักคิ้วครั้งนี้เป็นสีนาโนแท้ เป็นออร์แกนิกนาโน ไม่เป็นอะไรต่อผิวนะคะ เป็นโรคประจำตัวหรือใดๆก็สักได้นะคะ คิ้วโงเ่เฮงต้องเรียนให้รู้ไม่ใช่ไปสักแบบผิดๆถูกๆ แล้วก็ต้องมาแก้ พอแก้แล้วแก้ยากไหมพี่เป๊ก
แก้ยากมาก
ยากเนอะ แก้คิ้วแก้ยากมากเวลาพังมาแล้วแก้ยากมาก ฉะนั้นแล้ว ถ้าใครยังคิ้วซิงอยู่นะบอกเลยนะคะ มาสักที่นี่ค่ะ กับครูเป๊กสวยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือใครอยากนะคะมีอาชีพนะคะที่เป็นแบบว่าสามารถต่อยอดธุรกิจได้ อาชีพความสวยความงามกำลังมาแรงแข่งขันสูงมากๆนะคะ ใครอยากให้ครูเป๊กสอนเพื่อเป็นช่างมืออาชีพเหมือนน้องเล็กนะคะ ทักเข้ามาได้ที่สถาบันศูนย์แค่คิ้วของอาจารย์นกแก้วนะคะ เรายินดีที่จะเสกสวยให้คุณได้แน่นอนค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปเป็นช่างมืออาชีพอาจารย์นะคะ